แม่ก็นำอาหารมาให้เด็กๆนะคะ อ่าไม่ผูกในถาดก็มีลูก เจ้าขาวเจ้าปุย ในกุฏิก็มีแต่ความว่างเปล่านะคะ เด็กๆยังอยู่ในกุฏิเหมือนเดิม เพราะเขาไม่รู้ว่า คนที่เคยดูแลพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มีน้องหมาอยู่ในกุฏิด้วย น้องหมา หลวงแกเพิ่งเอามาเลี้ยงเมื่อไม่กี่วันนะคะ แต่วันนี้ที่แกไม่อยู่ มันก็ยังอยู่ในกุฏิเพราะมันไม่รู้ แม่สงสารพวกเขาอะค่ะ เมื่อหลวงไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็จะให้พ่อมาขนเด็กๆไปไว้ที่บ้านนะคะ หมายถึงน้องแมวนะ แต่น้องหมาก็คือยังอยู่ที่นี่ เพราะว่าช่วงนี้ยังเข้าพรรษาอยู่ ก็จะยังไม่มีพระรูปใหม่มาอยู่ที่นี่ ก็ให้เขาอยู่ไปก่อน แต่ต่อไปนั้นแม่ก็จะเลื่อนที่ให้อาหารเด็กๆ ก็คือจะไม่ให้กินตรงนี้ แต่จะ เรียกให้พวกเขาไปกินตรงที่ศาลาสวดศพนะคะ ตรงหน้าเมรุ สงสารก็แต่ปุย ปุยไม่เคยไปไหนเลย ปุยจะอยู่แต่ตรงนี้ตลอด เพราะว่าเขาโตมากับหลวงพ่อ แม่ก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อแกไปอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะแกก็ไม่ได้บอก แต่แม่ก็บอกแกไปแล้วเมื่อวานว่า ถ้าเกิดว่าหลวงไม่มีที่ไป ไม่รู้จะไปอยู่ไหน ให้ไปหา ไปหาแม่ที่บ้าน แต่ว่าแม่จะหาที่ให้แกอยู่ค่ะ จะหางานให้แกทำ แต่พอมาวันนี้หลวงไม่อยู่แล้วอะค่ะ แก แกบอกอ้อยเมื่อวานว่า แกมีบ้านมีที่ดินเมื่อก่อนอะแต่ว่าด้วยความที่ว่าแกอยู่ในผ้าเหลืองมาร่วมยี่สิบปีแล้วอะค่ะ แกก็คิดว่าแกจะ ให้หมดลมหายใจอยู่ในผ้าเหลืองไง แกก็เลยยกทรัพย์สินทุกอย่างให้หลานแกไปเพราะแกไม่มีลูก คือแกไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา ดูสิคะเด็กๆ เขาก็คงคิดนะว่าคนที่ดูแลเขามันหายไปไหน ก็ยอมรับนะว่าเสียใจ เสียใจไม่ใช่ว่าไม่ใช่เสียใจที่ว่าหลวงสึกหรอกนะคะ แต่เสียใจว่า สงสารเด็กๆนะ สงสารเด็กๆอย่างสุดหัวใจเลยโดนเขานอนแต่เขาไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยว่าคนที่ดูแลให้ข้าวเขาเนาะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่เขาก็ยังนอนรอ สงสารไอ้ปุ้ยเหลือเกิน ก็ก็หมาน้อยที่หลวงเอามาดูแลอยู่